ครับ โอ้โห ขาวเลยครับ ยกดูครับทุกคนโอ้โห ดูครับ ดูครับ โอ้โห โอ้โห โอ้โหซิวใบไผ่ครับ ดูครับ โอ้โหซิวใบไผ่ โอ้โห แน่นๆเลยครับ โอ้โห ดูครับโอ้ปลาลอยครับขึ้นใหญ่เลย น้ำขึ้นมาเต็มเลย ครับก็สวัสดีนะครับผม ครับก็สวัสดีนะครับทุกคนก็ วันนี้ ก็มาพบกับบ่าวจักษ์ พาลุยกันอีกแล้วนะครับก็มาพบกันใต้สะพานท่าสาบกันอีกแล้ว วันนี้ก็พามาลงตะข่าย ดักปลาซิวเหมือนเดิมนะครับผมก็บ่าวจักษ์ก็จะพามาลงที่เดิมนะครับตรงที่ว่าได้เยอะรอบก่อนนะครับที่ว่าใส่ตรงตอหม้อแต่ว่าเข้ามาวันนี้ก็คือ น้ำขึ้นมาเต็มเลยนะครับกับ ครั้งก่อนคือคนละเรื่องกันเลยนะครับรอบนี้คือขึ้นมาเต็มเลยครับ นี่ครับขึ้นมา ชนตรงนี้เลยนะครับน้ำดูครับขึ้นมาตรงขอบนี้เลยนะครับวันก่อนน้ำไอ้ตรงที่มี ตรงที่มีต้นไม้นะครับต้นไม้ก็คือยังไม่มีน้ำนะครับแต่วันนี้เต็มเลยครับดูครับ ก็พอดีฝนตกด้วยนะครับฝนตก เมื่อตอนเย็นนะครับตกมา 2-3 วันแล้วครับขึ้นมาเต็มเลย แต่ว่า จะได้ตัวหรือเปล่าเดี๋ยวบ่าวจักษ์ก็ว่าจะลงไปขึงนะครับขึงจากต้นไม้นู่นเลยนะครับยาวมาแล้วก็ขวางมาแบบนี้ นะครับเดี๋ยวก็ รอลุ้นรอชมกันนะครับตาข่ายก็ วันนี้ก็2 เส้นเหมือนเดิมนะครับตาข่ายดักปลาซิวปลาสร้อยนะครับก็เอามา วันนี้ก็คือหัวเดียวนะครับหัวเดียวผืนเดียว นะครับหัวเดียวผืนเดียวก็ถ้าว่ามันติดก็ เสียวได้ครับนี่ครับหัวเดียวผืนเดียว เอามาแค่ ผืนเดียว เอาเดี๋ยวรอ ลุ้นกันครับเดี๋ยวลงดักก่อน เอาเดี๋ยวเราลงไปใส่กันเลยครับว่าจากถึงจากต้นไม้นี้นะครับแล้วก็ยาวไปนู่นเลยขวางไปนู่นนะครับ น้ำขึ้นมาเยอะเลยครับรอบนี้ แต่น้ำก็คือไม่ใช่อุปสรรคของเรา นะครับ ใส่ตาข่ายแบบนี้ก็คือน้ำเยอะก็ยิ่งดี นะครับแต่ว่าจะได้หรือเปล่าเดี๋ยวก็รอลุ้นกัน อุ้ยอุ้ย ปลากระสูบครับขึ้นจับลูกปลา ก็หมายโครงนี้ก็คือปลากระสูบเยอะนะครับ ขึ้นจับแล้ว ลอยมี ชาวบ้านมาตกปลานะครับเพราะว่าลอย เอาติดเลยครับ รอบนี้ขึ้นแบบนี้เลยครับ นี่บ่าวจักรเสร็จแล้วครับ รอลุ้นกัน เวลานะครับ5 นาทีครับเริ่มกันเลยครับ นี่นะครับเดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับ5 นาทีก็ค่อย ไปยกกันนะครับ นี่ครับบรรยากาศใต้สะพาน ตอนนี้ก็5 นาทีแล้ว นะครับ โอเคนะครับ ครับทุกคนตอนนี้ก็5 นาทีผ่านไปนะครับเห็นติดขาวเลยนะครับดูครับเต็มเลยนะครับเห็นขาวอยู่ไกลๆนะครับก็เดี๋ยวเรา ไปลุ้นกัน นะครับ ให้ดูก่อนนะครับดูครับขาวเลยครับ เห็นอยู่ไกลๆนะครับ นะครับ ครับ โอ้โห ขาวเลยครับ ยกดูครับทุกคนโอ้โห ดูครับ ดูครับ โอ้โห โอ้โห ฝั่งนี้ แน่นๆเลยครับ โอ้โห โอ้โห ครับ โอ้โห แน่นๆเลยครับ ตรงกลางมีหรือเปล่าครับ เดี๋ยวเก็บเลยนะ ตรงกลาง โอ้โห ซิวใบไผ่ครับ ดูครับ โอ้โหซิวใบไผ่ ซิวควายครับโอ้ย แบบนี้ต้องเก็บก่อนครับ บ่าวจักรก็จะเก็บ แบบ นี้เลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันหลุดหมด นะครับเดี๋ยวค่อยยกทีเดียวครับ ดูครับซิวใบไผ่ ล้วนๆเลยครับ ตรงที่ลึกซิว ใบไผ่ล้วนๆเลยครับ โอ้โห แน่นๆเลยครับ โอ้โห ดูครับ ดูครับ โอ้โหแน่นๆเลยครับ ซิวควายนะครับเขาเรียก ซิวใบไผ่ ยกนะครับยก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  โอ้โห โอ้โห หลุดเยอะเลยครับ ทุกคน ดูครับ โอ้โห แน่นๆเลยครับ โอ้โห ดูครับ นี่ครับผมทุกคนโอ้โห แน่นๆเลยครับรอบนี้ ดูครับ โอ้โห เยอะเลยครับ สุดยอดเลยครับพี่ลามหมานๆนะครับผม โอ้โห เยอะอีกแล้วนะครับ หลดกัน เมื่อยเลยครับ นี่แค่ประมาณ5 นาที นะครับที่ว่าบ่าวจักรลงตั้งไว้ นะครับตอนดักก็ติดแล้ว เพราะว่าติดใจปลาซิวควายนะครับนี่ครับปลาซิวควาย แบบนี้นะครับลูกซิวควาย กินอร่อยนะครับปลาซิวควาย ตอนนี้ผลงานนะครับทุกคน ลง รอบเดียวนะครับ ก็ ประมาณสัก เกือบ2 กิโลนะครับ กิโลกว่าๆคือได้อยู่แล้ว นะครับ ก็ หมานๆนะครับพอได้กินแล้วครับ ก็บ่าวจักว่าจะลงรอบที่2นะครับก็ ขี้เกียจลงแล้วครับเพราะว่านี้ก็พอได้กินพอได้กับข้าวแล้วครับก็เราเอาพอกินนะครับเดี๋ยวถ้าว่าเราอยากกินลูกปลาหรือว่าอยากกินปลาซิวปลาสร้อยก็เดี๋ยวค่อย มาดักมาลงกันใหม่นะครับตอนนี้ประมาณสักช่วงบ่ายๆก็มาลงได้อีกนะครับหรือว่าพรุ่งนี้ก็ มาลงได้อีกนะครับเพราะว่า <laughs> ลูกปลาเยอะเหลือเกินนะครับใต้สะพานท่าสาบนะครับใต้สะพานท่าสาบยะลานะครับก็ถ้าว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับหรือว่า FC ของบ่าวจักรนะครับอยากจะกิน ลูกปลาเล็กๆแบบนี้ปลาซิวปลาสร้อยแบบนี้นะครับก็ แนะนำนะครับแนะนำก็คือหาตะข่ายดักปลาซิวนะครับตะข่าย2 เซนนะครับบอกเขาว่าเอากัดปลาซิวนะครับกัดปลาซิวปลาสร้อยนะครับก็คือตาข่าย2 เซนหรือว่า2 เซนครึ่งนะครับแต่ว่าที่บ่าวจักรใช้ก็คือ2 เซนนะครับรับรองได้กินแน่นอนนะครับก็สำหรับ คลิปนี้นะครับก็ต้องลากันก่อนนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวจักรพาลุยด้วยนะครับก็เข้ามารับชมคลิปแล้วก็อย่าลืมทักทายคอมเมนต์กันด้วยนะครับจะให้ปรับปรุงแก้ไขยังไงก็อย่าลืมนะครับ ทักทายคอมเมนต์มาได้เลยใต้คลิปนะครับก็สำหรับ คลิปนี้นะครับก็ต้องลากันก่อนนะครับ สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับสุดยอดเลยครับพี่หลามหมานๆเหมือนเดิมนะครับผมทุกคนอ่ะ นี่นะครับกัด ตาข่าย2 เส้นนะครับตาข่ายปลาซิวปลาสร้อยนะครับก็ หัวหนึ่งนะครับหรือว่าผืนหนึ่งก็ประมาณ100 กว่าบาทนะครับ140 150 บาทก็คุ้มนะครับใช้ได้ทั้งปีนะครับถ้าว่าเรา ดูแลดีนะครับได้กินทุกวันได้กินตลอดเลยนะครับหรือว่าจะสั่งในคลิปของบ่าวจักรพาลุยก็ได้นะครับในตะกร้าที่โชว์ขึ้นมาในคลิปเลยนะครับบ่าวจักรก็จะใส่สินค้าไว้ด้วยนะครับ โอเคนะครับผม กลับนะครับทุกคนกลับไป นึกเมนูก่อนว่าจะทำอะไรนะครับจะหมกหรือว่าจะทอดหรือว่าใส่เกลือซาวเกลือแล้วก็ทอดหรือไม่ก็ซาวเกลือแล้วก็ตากแดดแล้วก็ ทอดก็อร่อยครับกับแก้มชั้นดีเลยครับผมเอาลากันก่อนครับผม